พระอานนท์พุทธอนุชา ตอน พันธุละกับพระราชา วันหนึ่งขณะที่พันธุละกลับจากธุรกิจบางอย่าง และผ่านมาทางโรงวินิจฉัย เมื่อประชาชนเห็นท่านพันธุละ จึงขอร้องให้หยุดและให้ช่วยวินิจฉัยความ เพราะคำวินิจฉัยของผู้พิพากษาไม่เป็นที่พอใจของคู่ความ ด้วยว่า ผู้พิพากษากินสินบน คู่ความข้างใดสามารถให้เงินทองแก่ผู้พิพากษา คู่ความข้างนั้นก็จะชนะ ส่วนฝ่ายที่ยากจนไม่มีเงินทอง แม้จะถูกก็กลับกลายเป็นฝ่ายผิด ประชาชนเดือดร้อนและขมขื่นมาเป็นเวลานานสุดที่จะทนได้ อาวุโส ธรรมดาว่าความอดทนของปุถุชนนั้น ย่อมมีขอบเขต เมื่อเลยขอบเขตที่จะทนได้ต่อไป ก็จะระเบิดออกมา และจะกลายเป็นผลร้ายอย่างยิ่งแก่ผู้ถูกกดขี่ทารุณ จะมีความชอกช้ำและขมขื่นใดเล่า เสมอด้วยการไม่ได้รับความยุติธรรม อยุติธรรมนั้น จะถูกจดจำฝังใจของผู้ได้รับไปตลอดชีวิต นึกขึ้นทีไร มันเหมือนปลายหอกขวางอยู่ที่อก แต่ผู้เป็นใหญ่ที่จะทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมนั้น ก็คือผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม รู้จักละอายใจในการแสวงหาความสุขสำราญ บนความเดือดร้อนของผู้อื่น ด้วยเหตุนี้ พระศาสดาจึงตรัสว่า ความละอายใจในการทำชั่ว และความกลัวต่อผลอันเผ็ดร้อนของความชั่ว สองประการนี้ เป็นธรรมคุ้มครองโลกให้สงบสุข โอกาสสำหรับการทำชั่วนั้น ย่อมมีอยู่เสมอสำหรับผู้ขาดธรรม ปราศจากธรรม พระศาสดาตรัสว่า เมื่อฝูงโคกำลังว่ายข้ามน้ำ ถ้าโคนายฝูงนำดี โคทั้งหลายก็จะปลอดภัยขึ้นสู่ท่าที่ถูกต้อง ไม่ถูกน้ำพัดไป แต่ถ้าโคนายฝูงนำไม่ดี โคทั้งหลายย่อมเดือดร้อนได้รับอันตรายฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น ผู้ใดถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะ ถ้าเขาตั้งอยู่ในธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ประชาชนผู้เดินตามก็น่าจะตั้งอยู่ในธรรม และซื่อสัตย์สุจริตด้วย รัฐจะมีความสุข ถ้าผู้เป็นใหญ่ประพฤติธรรม ท่านพันธุละเสนาบดี แม้จะไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการวินิจฉัยความ แต่เมื่อประชาชนขอร้องท่านก็ต้องทำ และเมื่อวินิจฉัยไปแล้วปรากฏว่า เป็นที่พอใจของมหาชนอย่างยิ่ง ทำเจ้าของทรัพย์ให้เป็นเจ้าของทรัพย์ ทำผู้ทุจริตให้พ่ายแพ้ ประชาชนชื่นชมยินดีโห่ร้องขึ้นอึงคนึง จนได้ยินถึงพระเจ้าประเสนที่โกศล พระองค์ตรัสถามเรื่องราวทรงทราบความแล้ว ทรงโสมนัสยิ่งนัก จึงทรงตั้งท่านพันธุละไว้ในตำแหน่งผู้พิพากษาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย เรื่องร้ายในโรงวินิจฉัยสงบเรียบร้อยตลอดมา แต่ท่านทั้งหลายก็ต้องไม่ลืมว่า คนดีมีศัตรูเหมือนกัน และคนที่เป็นศัตรูของคนดีนั้นก็คือคนร้าย เมื่อคณะผู้พิพากษาผู้กินสินบนชุดเก่าถูกถอดออก ก็โกรธเคืองและเกลียดชังท่านพันธุละ ยิ่งมหาชนเคารพยกย่องท่านพันธุละมากเท่าใด คนพวกนั้นก็ยิ่งเกลียดชังท่านพันธุละมากขึ้นเท่านั้น ความเกลียดชังที่เกิดจากความไม่ดีของผู้อื่น เป็นความเกลียดชังที่พอจะระงับได้บ้าง แต่ความเกลียดชังที่มีแรงริษยาผสมอยู่ด้วยนั้น จะคอยเร่งเร้าให้บุคคลหาช่องทางทำลายผู้ที่ตนเกลียดชังอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ คณะผู้พิพากษาชุดนั้น จึงพยายามยุแย่ให้พระราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ เกลียดชังท่านพันธุละ โดยคาดหมายว่า ยังไงเสีย เรื่องจะต้องถึงพระกันพระเจ้าประเสนที่โกศล และก็เป็นจริงสมคเน เรื่องที่ยุแย่ให้เกลียดชังก็คือเรื่องราชสมบัติ พันธุละต้องการจะแย่งราชสมบัติ ดูก่อนท่านผู้สืบอริยวงศ์ พระอานนท์กล่าวต่อไป เรื่องใดเล่าจะร้ายแรงสำหรับสตรี ยิ่งไปกว่าทราบว่า สามีอันเป็นที่รักของตน แบ่งใจให้หญิงอื่น เรื่องใดเล่าจะร้ายแรงสำหรับบุรุษ ยิ่งไปกว่าถูกหยามเกียรติว่าเป็นผู้ไร้ความสามารถ เรื่องใดเล่า จะร้ายแรงสำหรับคชสาร ยิ่งไปกว่า ถูกเห็นว่าร่วมสังวาสกับนางพัง เรื่องใดเล่า จะร้ายแรงสำหรับแม่งู ยิ่งไปกว่าถูกช่วงชิงไข่ และเรื่องใดเล่า จะร้ายแรงสำหรับพระราชา ยิ่งไปกว่าถูกแย่งราชสมบัติ อาวุโส ด้วยเหตุนี้พระเจ้าประเสนที่โกศล เมื่อทรงเชื่อว่าท่านพันธุละคิดกบฏ ก็ทรงวางแผนสังหารท่านพันธุละทันที พระองค์ประสงค์จะยืมมือทหารของพระองค์ให้ฆ่าท่านพันธุละ จึงกุข่าวขึ้นว่า ปัจจันตชนบทแห่งแคว้นโกศล มีโจรกลุ่มหนึ่งกำเริบใจ เที่ยวปล้นและฆ่าชาวบ้านอย่างทารุณ ทำบ้านมิให้เป็นบ้าน ทำนิคมมิให้เป็นนิคม พระองค์ทรงมองไม่เห็นใครอื่นที่จะปราบได้ นอกจาก พันธุละเสนาบดี เมื่อท่านพันธุละพร้อมด้วยบุตรสามสิบสองคน เตรียมเดินทางไปปัจจันตชนบทนั่นเอง นางมัลลิการู้สึกสังหรณ์ใจยังบอกไม่ถูก พี่ คนอื่นในเมืองสาวัตถีเนี่ยไม่มีอีกแล้วหรือ นอกจากท่านพันธุละน่ะ นางถามอย่างกังวล เมื่อเป็นพระบรมราชโองการเราก็ต้องไป ท่านพันธุละพูดอย่างเครียด ทำไมเรื่องโจรปล้นชาวบ้านเท่านี้เองจะต้องสั่งเสนาบดีไปปราบ เพียงแค่ตำรวจหรือทหารธรรมดาก็น่าจะเพียงพอแล้วนี่ นางมัลลิกาท้วง น้องรัก ที่ว่าพระองค์ส่งพี่ไปปราบโจรน่ะ แม้พระองค์ทรงเห็นว่าพี่น่ะสมควรจะปราบควายเปลี่ยวแล้วสั่งพี่ไป พี่ก็จะต้องไป ยิ่งกว่านั้น ถ้าพระองค์จะส่งพี่ไปต่อสู้กับความตาย พี่ก็ต้องไป พระราชาน่ะเป็นเจ้าชีวิต น้องรัก ชีวิตของเราน่ะเป็นของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงต้องการเมื่อไร เราก็ต้องถวายทันที แต่น้องรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงพี่กลน่ะ พี่เคยจากน้องไปราชการอยู่เสมอ ไม่ใช่ไม่เคยไป น้องน่ะไม่เคยสังหรณ์แล้วก็วิตกกังวลเหมือนครั้งนี้เลย พี่ไม่ไปไม่ได้หรือไง นางพร่ำพลางกอดเอวของเสนาบดีเอาไว้ พี่ก็บอกน้องแล้วว่าเมื่อเป็นพระบรมราชโองการน่ะพี่ก็ต้องทำตาม คงไม่เป็นไรหรอกอย่ากังวลไปเลย อ้าวแล้วทำไมต้องเอาลูกๆไปทั้งหมดด้วยล่ะลูกไม่ต้องไปไม่ได้หรือไง นี่ก็เป็นพระบรมราชโองการอีกเหมือนกันแหละ เมื่อนึกถึงลูก ท่านเสนาบดีก็มีสีหน้าหม่นหมองลง แต่ก็กลับแช่มชื่นขึ้นอย่างเดิมในช่วงเวลาเล็กน้อย ถ้างั้นน้องขอไปด้วย อย่าไปเลยที่รัก เป็นเรื่องของพี่และก็ลูกๆเท่านั้น อาวุโส พระอานนท์เล่าต่อ ท่านพันธุละน่ะพูดเหมือนรู้ล่วงหน้าอยู่ตลอดเวลา นางมาริกาสังหรณ์ใจเป็นความสังหรณ์ที่มีเหตุผลอย่างมากทีเดียว พระราดอน ความสังหรณ์ใจของสตรีนั้น มักจะมีมูลเหตุเสมอ สภาพดวงจิตของสตรีน่ะหวั่นไหวง่าย ดังนี้จึงสามารถรับอารมณ์อันเร้นลับได้ง่าย เหมือนน้ำตื้นย่อมกระเพื่อมได้เร็ว ประสาทที่หกของคน ไวต่ออารมณ์อันเร้นลับเสมอ อาวุโส เมื่อมีข่าวท่านพันธุละออกปราบโจรด้วยตนเอง โจรที่ก่อความวุ่นวายก็หลบหนีไป ความจริงโจรพวกนี้เนี่ยก็คือราชบุรุษที่พระเจ้าประเสนทิทรงแต่งไปนั่นเอง และก็หาได้ปล้นหรือทำร้ายชาวบ้านอย่างข่าวลือไม่ เมื่อท่านพันธุละเดินทางกลับมานครสาวัตถีนั่นเอง ทหารที่พระเจ้าประเสนทิแต่งตั้งไว้ให้ไปในขบวนของท่านพันธุละ ได้ลอบฆ่าท่านเสนาบดีและลูกๆทั้งหมด ท่านผู้เจริญ ภิกษุรูปหนึ่งกล่าวขึ้น ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่ท่านพันธุละจะไม่ทราบแผนการของพระเจ้าประเสนทินะ แต่ข้าพเจ้าคิดว่า ท่านพันธุละนะเป็นเสนาบดีใจสิงห์ พลัดพรากบ้านเมืองมา และก็หวังจะพึ่งร่มเงาของเพื่อน เมื่อเพื่อนคิดฆ่าก็ไม่ทราบจะอยู่ไปทำไม ตายซะดีกว่า อันหนึ่งตามเค้าเรื่อง ถ้าท่านพันธุละปรารถนาราชสมบัติในกรุงสาวัตถี ท่านก็สามารถชิงเอาได้โดยง่าย แต่ความจงรักภักดีและซื่อสัตย์กตัญญูเนี่ย ทำให้ท่านยอมตายดีกว่าที่จะทำการอสัตย์อกตัญญู พระเจ้าประเสนทินั้นนะเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเป็นกษัตริย์ที่โง่เขลา และพระกันเบาด้วย ข้าพเจ้าไม่ปลงใจเชื่อเลยว่าท่านพันธุละจะไม่ทราบถึงแผนการของพระเจ้าประเสนทิ ภิกษุรูปนั้นพูดเสียงเครียดเหมือนจะเจ็บร้อนแทนท่านพันธุละเสนาบดี พระอานนท์นิ่งอึ้งอย่างตรึกตรอง ท่านมองเหม่อไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ทุกคนเงียบ ทุกคนคิดนิ่งและนาน อาวุโส พระพุทธอนุชากล่าวขึ้น ในที่สุดพระเจ้าประเสนทิ ก็ทราบความจริงภายหลังว่า พันธุละ มิได้คิดแย่งราชสมบัติเลย ทรงเสียพระทัยอย่างใหญ่หลวงจนหาความสุขในราชสมบัติมิได้ แต่กว่าจะทรงรู้พระองค์ ก็เมื่อได้เสียคนดีไปอย่างจะเรียกกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้ว และสมัยที่พระองค์ทรงระลึกถึงพันธุละมากที่สุดก็คือ สมัยที่มีราชกิจสำคัญสำคัญ ซึ่งพระองค์ไม่สามารถวินิจฉัยได้ด้วยพระสติปัญญาของพระองค์เอง อาวุโส คนสอพลอนั้น นอกจากหาความสุขให้แก่ตนไม่ได้แล้ว ยังก่อความยุ่งยากแก่คนบริสุทธิ์มากมาย แต่โลกก็ไม่เคยขาดแคลนคนประเภทนี้ เขาแสดงอาการพินอบพิเทาต่อหน้าเจ้านายเสียจนออกหน้าออกตา และเหมือนแสร้งทำ เมื่อใดมีโอกาสอยู่ตามลำพังกับเจ้านาย เขาก็เริ่มลงมือทับถมความดีของเพื่อน และคุ้ยเขี่ยความร้ายต่างๆของเพื่อนขึ้นมาเสนอนาย คนประเภทนี้ อยู่ที่ใดก็เดือดร้อนที่นั้น แต่ก็ดูเหมือนจะซอกแซกอยู่ทุกหนทุกแห่ง ถ้าไม่มีคนประเภทดังกล่าวนี้ ไฉนเลยท่านพันธุละจะต้องตายอย่างน่าเศร้าและสังเวชใจ พระอานนท์พูดจบแล้ว บอกลาภิกษุเหล่านั้น แถลงว่า ถึงเวลาที่จะต้องเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค